สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วจ้า โอเคครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ พฤศจิกายนนะโอเค เปิดเกมที่เรารักครับ พบกับร้านค้าพเนจิ้วพเนเจ้าพเนเจ้าพเนจรแห่ถูกแล้วนะครับ โอเค เริ่มต้นที่หนึ่งคูปองนะครับ แล้วเขาบอกว่ารับสกินถาวรใน หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะฮะ ซึ่งผมไปส่องมาแล้ว มันโอเค มันราคาโอเค Gor For confirm ว่าโอเค แต่ว่าคุณต้องสุ่มขั้นไหนนั้นไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันถึงจะโอเคนะ ก่อนไปรับชมยังไงอ่ะ ฝากร้านเติมเกม Gor Or For นะครับ ราคาบนเนี่ยขายถึงสิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็เดือนธันวาคมเนี่ยขอปรับเป็นราคาแถวสองนะครับ อ่ะ ก็ไปโดนกันได้นะครับ เพราะว่าผมต้องใช้คูปองในการเจ็บให้ทุกคนดูนะ support ผมด้วยนะ โอเคครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เร็วที่สุดกว่านี้ไม่มีใครโดน โดนเป็นคนแรกนะ โดนให้ให้ดูก่อนนะครับ โอเค ยังไงก็ฝาก Subscribe ให้กันด้วยนะ สงสารโปรแกรมเมอร์หนุ่มวัยกลางคนนะฮะ โอเคไป ไม่ลำใหญ่แล้ว ขายของมาพอแล้วฮะ โอเค อันนี้คือมันจะมีร้านค้าพเนจรก็รู้อยู่แล้วแหละ ประมาณกี่ช่องอ่ะ สิบสอง ช่องนะ ก็สุ่มไปเรื่อยๆตามขั้นบันไดนะครับ โดยเขาบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัมภีร์เนี่ย คือประมาณ สิบ ครั้งแรกนะครับ เราจะได้การันตี หนึ่ง คูปองนะ แล้วก็ถ้าจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อ่ะ ก็ได้อีกหนึ่งสกินแน่นอนนะครับ แล้วก็จ่ายเพิ่มอีก สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ก็ได้สกิน แต่ผมบอกเลยว่าผมจะสุ่มถึงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นนะ ไอ้ สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยอย่าไปแหลมนะครับ ถามว่าทำไมอย่าไปแหลม เพราะว่าสกินที่มันมีให้เนี่ยครับ ไม่เป็นอะไรที่ควรจะต้องเสียไปถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า นะ คือไม่ว่าจะเป็น ยู เอ หรือว่า ไบร์ท เอ เอ ซี หรือว่า อาร์ โอ อี หรือว่า Panda เนี่ย ไม่ถึง ไม่ถึง ยังไงก็หยุดแค่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะ อ่ะ เดี๋ยวจะเก็บ จะเจ็บให้ดูนะครับว่าผมจะได้อะไรนะ คือไอ้สกินเทลกับริกเตอร์ข้างบนเนี่ย คือเกลือนะ อ่ะ ไป ไม่ต้องลำใหญ่มาก เริ่มต้นด้วย สี่พันหนึ่งร้อยสอง คูปองนะครับ ไปกันเลย ครั้งที่หนึ่ง อันนี้เป็น ไอ ดี ลองนะ ก็สุ่มให้ได้ดูแหละ โอเค มันข้ามเอฟเฟกไม่ได้เลยเหรอ แล้ววันนี้เขามาแค่สามวันนะ โอ้โห พเนจรแบบรวดเร็วนะ แบบไปกระดินนะ ไปครั้งที่สองแตกนะ มันแตกแล้วทุกคนไม่ต้องซีเรียส ไอ้พเนจรเนี่ยหลอกนะ แล้วสิ่งที่มันได้ดีอย่างหนึ่งคือส่วนประกอบของอะคอริกเอาอีกนะฮะ อันนี้ใช้ได้ โอ้โห ยับยับนะ ยับไปรัวๆ เรียบร้อยฟองน้ำนะ ไปเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ เออ ชิ้นส่วนมาแล้วหนึ่งนะครับ ไปต้องเร็วกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะค่อย slow ตอนแบบสามครั้งหลังไปเลยนะ อันนี้อัดเร็วๆไปก่อนนะครับ เนี่ยท่าเต้นชัวร์มันล็อก มันล็อกแบบ ล็อกอย่างกับบาคาร่านะ โอ้โห อย่างฮานะ อ่ะ สามครั้งนี้ ผมเดาว่าถ้ามัน rate ตามปกติของมันนะ มันจะออกสกินบน ตามสไตล์การีน่า รู้เลย รู้ ฉันรู้ เห็นปะ มันเกลือ มันเกลือ โอเค ไปต่อไปเนี่ย ซ้ายหรือขวาเนี่ย เอ่อ ใจผมอยากได้ อื ยูเอนะ แต่ว่า ยูเอ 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 อ่ะ เราพูดใส่ไมค์แล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะออกอะไรหรือว่า ออกอ้อยแน่นอน ชัวร์ ชัวร์ฮะ อ้า แอบฟังใช้ได้ แปลว่าแบบ เฮ้ย สงสาร Gor Or For มันให้มันหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไป ดูนะครับ ก็คือผมเสียไปทั้งหมดเนี่ย สามร้อย คูปองแหละ ตีง่ายๆนะ กลมๆไป อ่า ผมได้อะไรมั่ง อะควาริกนะ ซึ่งยังไม่มีสักอันนะครับ ตาอัญเชิญ เอ้ย ไอเลือกนะ แล้วก็ โอ้โห สแวักแก๊กนะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ถ้าเต้นไม่รู้จะเต้นให้ใครดู เอาคัมภีร์ขั้นสูงมาสุ่มให้ทุกคนดูดีกว่านะครับ โอเค อันนี้ อ่า เรามี เรายังเหลือริกเตอร์นะครับ ยังไงก็ต้องเลือก skin แน่นอนนะ เนี่ย เวลาตาอัญเชิญนะครับ ผมจะเปิดเฉพาะที่แบบ เลือกอะไรไม่ได้แล้ว เราก็เลือก skin แค่นั้นนะครับ แต่ริกเตอร์นี่บางทีมันก็แจกฟรีทุกคนนะ แต่อย่าไปซีเรียสครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมยังไม่มีไบรท์กับยูเอนะ ยังไงก็เก็บไว้แบบเป็นตราอัญเชิญนะ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนนะว่าเก็บตราเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วเวลาใช้อ่ะมันใช้ยังไงนะ แบบที่ดีที่สุดนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็วันนี้เรียบร้อยนะ สุ่มถึงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคูปองนะ แนะนำเท่านั้นจริงๆนะครับ อย่าแหลมไปนะ เสียสามร้อยคูปองได้มาสอง skin โอเค happy ใช้ได้นะ โอเคครับ วันนี้ก็หมดกับกิจกรรมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ช่องที่ดีที่สุดในตอนนี้ของกิจกรรม ROV แล้วล่ะ โอเคครับ วันนี้ไม่ลำใหญ่เยอะแล้ว เพราะว่าแอนโทเนียไม่มง <laughs> โอเคฮะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ Let's go.